สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ เรียนรู้เทคนิคเทคโนโลยีกับครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเมนูของ Microsoft Word นะครับ จากภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วให้ไปเลือกตรง Option นะครับ แล้วให้ไปเลือกที่ Language จากนั้นนะครับให้ไปเลือกเป็นไทยแล้วก็ Set Default นะครับ และด้านล่างอีกครับไทย Set Default ไทย Set Default นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคนะครับ โอเค แล้วก็ปิดนะครับ แล้วลองเปิดใหม่นะครับ ว่าเมนูจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับ นะครับ เปลี่ยนแล้วครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ